เซเยอร์เดี๋ยวจะพามาดูประตูบักกัน
อ้าว
นี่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 
ประตูแฮร์รี่พอตเตอร์
เฮ้ย เฮ้ย ปิดประตู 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 ปิดประตู
ที่มันเปิดปิดเองได้
เพื่อ ตรงนี้นี่ไม่ทราบว่าเพื่ออะไรนะครับ แต่ที่แน่อื้อหือ
ก็ไม่รู้
อย่างฮา
มันเปิดปิดเองได้
โอ้โห แล้วบักด้วยนะ ไปเถอะ ไปเถอะ ไปเถอะ
เดี๋ยวแม่งก็ตาย
วันนี้เราจะไปไหนกันครับ เราอยู่กับคุณ
เข้มครับวันนี้เราจะไปเข้มกัน
กราฟิก กราฟิก
บอส
วันนี้เราอยู่กับคุณกราฟิกนะครับ เราจะพาไปเข้มกัน
ใช่แล้วครับคุณจิฟฟี่คุณจิฟฟี่ก็มีปืนอยู่กระบอกเดียวนะครับผม
มีอยู่สองบอกครับ
อ๋อสามบอกแล้ว
ถ้ามีตาดูดีจะเห็นว่าผมมีอยู่สองบอก
ปืนพกใช่ไหม ไม่ผมเห็นคุณใส่ส้งสีม่วง กับปืน
วันนี้ตัวละครของผมชื่อ
กระบอก
เอ่ย ชื่อ แซดเซเยอร์ ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ มันเป็นธรรมดาของคนอีสานล่ะครับ ที่จะพูดผิดพูดหลงกันบ้าง
ซื่ออะไร ซื่อซื่อใช่ไหมครับอ๋อซื่อซื่อเลย
อือหือผมเป็นคนใส่ซื่อใส่สะอาดครับผม
โหดูหน้าตา ไม่น่าใช่ครับผม
What the fuck เดี๋ยวผมจะพาทุกคนรอดกัน มานี่มานี่นี่ตามผมมา ดูจากแผนที่เมื่อกี้นี้แล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ เฮ้ย บอกดิ อยู่ตรงไหน position
จี เจ็ด
จี เจ็ด ใช่ไหม
ใช่
เราอยู่ จี เจ็ด
โอ้โหเราวิ่งไกลเลยครับผม วิ่งไป
เราเพราะฉะนั้นถ้าดูจาก จี เจ็ด เราต้องวิ่ง เอ็น อี เอ็นอี
W W ครับผม
เออ เอ็น ดับเบิลยู ไปไปไป นี่ไง
เออคุณทิฟฟี่ครับผมคุณอัดหรือยังเนี่ย
จะเหลือแล้วครับ ผมอัดตั้งแต่คุณพูดแล้ว
เอา ไอ เออ
รายการนี้หาสาระจากผมไม่ได้
คุณนี่ไร้สาระที่สุดอุ้ยเจ็บ
เอาละครับ เอาละครับ เราจะมาเข้มกัน
วันนี้ผมจะเข้มให้ดูครับ
เดี๋ยวสอนวิธีบักขึ้นภูเขาก่อน แป๊บนึง
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงขึ้นไปทำไม
อะไร ว่าจะบักขึ้นภูเขาไง เอาบักขึ้นไม่ได้เหรอ
ขึ้นไม่ได้ อุ้ยไหลไหล
เอาเลยเหรอ ไปดีกว่า ไปดีกว่า วันนี้เราจะไปเข้มกัน
ดูครับว่าผมจะเข้มได้แค่ไหนหมอกยังไม่หมอกหมอกครับผมหมอกยังไม่บีบรอบแรกเลยมันไปแล้วสี่สิบเจ็ดเหลือสี่สิบเจ็ดคน
จากคนร้อยห้าสิบ คือพวกเขาเข้มกันมากเลย
อุ้ยผมนี่วิ่งขึ้นบนเขานี่วิ่งลงล่างครับผม
มันจะวิ่งขึ้นบนทำไม เบ๊ะปากมองบน
มีตาหามีแววไหม
อื้อหือ ผมนี่สตันเลย ผมไม่คิดว่าคนอย่างเขาจะพูดอย่างนั้นได้
เป็นไร โอ้สมองอย่างกูนี่คิดอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ วันๆไม่เห็นทำอะไร นั่งอมแต่มือ กัดนิ้ว แล้วก็นอน
โอ้ผมตั้งใจเรียนนะบอกให้
วิชาอะไรล่ะพูดมาสิ
คณิตศาสตร์
เหรอ เห็นมึงนอน่น่ะ
ใช อยู่กับครูคณิตศาสตร์ต้องตั้งใจเรียนดูไหม
เหรอ ขนาดวิชาคณิตศาสตร์นั่นน่ะ
ใช่
นั่งหม้อสาวเฉยเลย
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้หม้อสาวนาย
อะไรของมึงไม่รู้ฮะ
คนมันหล่อทำไงได้โอ้โห
โอ้โถหน้าตาอย่างกับ
เจ้าชู้ไปวัน
หน้าตาอย่างกับปลาไหลแดกแฟบ
ๆโอ้โหเป็นยังไงวะ
ฮะ
อย่าอย่าเอามุกดิมเล่น
เคยส่องกระจกไหม
เอ๊ะ อะไรนะ
เคยส่องกระจกไหม
ไม่เอา ไม่พ่อเป็นผู้ชาย
ทำไม ทำไมนายต้องเอามุกที่เป็นตำนานอย่างนี้มาเล่น ไม่เอามันไม่ดีนะไอ้น้อง รู้ไหม <laughs> ไปเอามุกเป็นตำนานอย่างนี้มาเล่นได้ไง แล้วดูนะมันหัวเราะอย่างสะใจมากเลยตอนเนี้ย คือมันหัวเราะที่มัน ที่มันเล่นมุกใส่ผมได้อะคิดดูคุณผู้ชม อะไรมันไม่รู้ดูเสียงหัวเราะมันนะ โอ้โหมันนอกมันนอก โถ
โอ้ร้อนหูเลยตอนนี้
นั่น เปลี่ยนจากหัวร้อนมาเป็นร้อนหู
มุกนี้มัน <laughs>
เดี๋ยวจะเป็นร้อนหูเดี๋ยวก็เป็นร้อนใน
ไม่เอาร้อนในเจ็บปาก
พอจะเป็นร้อนในแล้วเป็นร้อนใจ
โอ้ยเดี๋ยวนี้กำลังใจร้อนครับผม
เฮ้ย ไม่ทำอะไรดิ ตาเมื่อกี้ที่ตายไปนั่งหมอสาวนั่นแหละ
ไอ้ไม่แม่ แม่โทรมา
แม่ลืม
โทรมาแม่เสร็จอุ้ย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 
เฮ้ย ไอสัตว์ยิงจากไหนไม่รู้ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราจะมาเข้มกัน
หมดไปเยอะเลยเลือดกู
เอ่อ กราฟิก กราฟิก หาพิกัดนะครับ หาพิกัด หาพิกัด หาพิกัดด้วย
กำลังวิ่งหนีแป๊บ
แล้วมึงจะวิ่งหนีมาต้นกูทำไมเนี่ย
วิ่งหนีแป๊บ
โถยฟัก หาพิกัด หาพิกัด บักดิ
คุณจะให้ผมอยู่ต้นไหน เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่องแป๊บ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวยังหาไม่เห็นอยู่ แบนเดดจ๋าแบนเดด
เฮ้ย ระเบิด
โอ้ไอเชี่ยอย่าเพิ่งวิ่งสิ ยิงอยู่ไหนวะ
โถ่ไอ้สัตว์ ยิงกูอยู่ได้ไอ้เหี้ย ควยอะไรเนี่ย
เฮ้ยยังไงกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเห็นแล้วกำลังวิ่งมา
เจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วกูจะโดดชาร์จแม่ง เห็นแล้วเห็นแล้วกูชาร์จกล้องวงจรปิดกู
ชาร์จชาร์จชาร์จกราฟิกชาร์จชาร์จ
เจอเจออุ้ยตาย โอ้ยเชี่ย ตายไหม
อุ้ย ตายกลางอากาศดิครับ
ตายไหม
ไปแล้ว
แม่มันมาคนเดียวมันโหดว่ะ
คือ ไม่ เราไม่เข้มพอนะครับ ตานี้
ตอนนี้เราไม่มีเชี่ยอะไรเลยครับ
มา
ขนาดคนถือลูกซอง
ตาใหม่เจ้า ขนาดเล่นเกมกับข้า เจ้ายังสไลด์นอนได้เลยหรือ
โอ้โห ไม่ขนาดนั้น
วิทยายุทธเท่านี้ช่างไร้กาจนัก
ข้ายอมตายดีกว่ายอมหยุด
เออ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดอะไรให้ฟัง เดี๋ยวมาเล่าเรื่อง
อ่ะ
มาเล่าเรื่องนี้ วันนี้ผมมีเรื่องเล่ามาให้ท่านผู้ชมฟัง เฮ้ยมึงเข้าเกมมาดิ
เออครับมาแล้วมาแล้วขอโทษ
มี มี มีเรื่องเล่าให้ฟัง คือมันมีเด็กคนหนึ่งเว้ย
อาแปะไม่ใช่เหรอ
ชื่อเดนิส เขาเป็นฝรั่งจากยุโรป
แน่
มาเมืองไทย มาอยู่กับผมได้สองวัน ผมพาไปทำบุญที่วัด ผมพาไปทำบุญที่วัด รู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ครับ
คือวันนั้นอ่ะ พระไม่ เออพระอ่ะ ไม่อยู่วัด
ฮะ อ่า
เออ ไม่อยู่วัดเว้ย คืออย่างนี้
อ่าอ่า
ก็เลย มันก็เลยกลับมา แล้วคุยกับผมว่า เออ เช้าวันใหม่อ่ะ อยาก อยากจะทำบุญ ก็เลยรอ รอรอ
อ่าอ่า
รอมันมาก็คือ
อ่า
รอ รอ รอมันตื่นอ่ะ เออ ว่าง่ายๆว่ารอมันตื่น
อ่าอ่าอ่า
ก็คือ รู้ไหม มันเตรียมอะไรไปบ้าง
เตรียมอะไรครับ
คืออย่างแรกเลย แกงเขียวหวาน
อ๋อ ผมนี่ขี่รถชนคุณเลยตอนนี้เออเออ
แล้วคิดดู มันเอาแกงเขียวหวานอะ กับต้มข่า ต้ม
ฮะ
ต้มข่ากะทิไก่อะ
เออเออ
คิดได้ไง มัน มัน มันเอาสองอย่างเทรวมกัน แล้วไปใส่ในบาตรคราวนี้
เอาที่มึงสบายใจ
ก็คือ ก็คือพระนี่ฉันอร่อยเลยวันนี้
อ๋อ
ก็คือวันนั้นเว้ย วันนั้นอะ วันนั้นอะเรื่องยังไม่จบแค่นั้น มันมียายคนหนึ่งที่มา ที่มากับพระ แกเดินมากับพระ แกบอกว่าหนู
อ่ะ
หนู หนู ถอดรองเท้าใส่บาตรด้วย อ๋อ ไอเราก็เข้าใจว่า เออ ถอด ถอด ไอ ไอเราก็เข้าใจเว้ยว่าถอดรองเท้าแล้วเอาใส่บาตรอ่ะ
ใส่บาตรไหน
คือ กูก็ไม่คิดไง กูไม่คิดไงว่าไอ้ฝรั่งนั้นมันจะทำจริง ก็คือแม่งถอดรองเท้าจุ่มบาตรเลย
<laughs> ไอ้เชี่ย
เออ พระกับ เอ่อ มัคคทายกอ่ะ สตันกันเลย ติดสตันเลย เปิดอันติโอ้ไม่หายเลยเมื่อกี้
พระไม่ด่าพ่อเหรอ
เป็นพระ เป็น เป็นพระ เป็นสำ เออ เป็นพระ เป็นฆราวาสต้องสำรวม
เจ้า
เป็นพระเป็นเจ้าต้องสำรวม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็คือวันนั้นอ่ะ <laughs> ยังไงไม่รู้ คือมันขำกันมาก ไม่รู้ว่ามันคิดยังไงไปถอดรองเท้าใส่บาตรเฉย
เอ้าก็บอกว่าถอดรองเท้าใส่บาตรอ่ะ
เออ ก็จริงอยู่ ก็มันน่าจะถามกูบ้าง กูก็ยืนข้างหัวโดนั่นน่ะ เฮ้ยกราฟิกลงบ้าน
<laughs>
ลง ลงบ้านข้างภูเขา
ลงบ้านข้างภูเขาอะไรมันยังไม่เล่นเลย
เฮ้ยเล่นเหี้ยอะไรกูลงมาแล้วเนี่ย
เอ้ามึงลงแล้วทำไมกูยังไม่ลงวะ
กูจะไปรู้เลย
กูยังขี่รถเล่นอยู่เลย
โห แป๊บ
เฮ้ยเฮ้ยเจฟฟี่มึงเล่นคนละเซิร์ฟกูใช่ไหม
คนละเซิร์ฟพี่อะไร
ชื่อมึงก็ขึ้นอยู่ข้างจอกูเนี่ย
ตาย คือ
อื้อตึกติดบั๊กแน่นอนเต็มเต็ม
เอาเว้ย อย่างนี้ ก็คือ วันนั้น วันนั้นพระกับมัคคทายกอะ ไม่รู้กินอะไรกัน ก็คือ ก็คิดดูอะรองเท้าอะแม่งมันเล่นจุ่มเลยอะ พระกับพระ พระกับมัคคทายกก็คือ เอากันไม่ทันอะ คือมันจับกันไม่ทันเลยอะ
ทำไงคราวนี้ ทำไงคราวนี้
ก็ไม่รู้ ก็คือป้า ป้า ป้าคนนั้นที่บอกว่า ที่แกว่าให้ถอดรองเท้าใส่บาตรอะ
เออ
เออ ก็คือมันไอ้นี่เว้ย ป้าคนนั้นน่ะ แกบอกให้ถอดรองเท้าใส่บาตร ใช่ แต่ว่าไอ้ฝรั่งมันไม่รู้เรื่องไง มันไม่รู้เรื่อง ก็คือมันไม่ถามกูด้วย
เออฝรั่งอ่ะ
ก็คือ ก็คือไม่ได้โทษฝรั่งนะครับ นี่ก็ เขาก็ไม่น่าจะรู้แหละว่าเป็นประเพณีของบ้านเราต้องต้องถอดรองเท้าใส่บาตร แต่ว่า แต่ว่าเขาเขาเข้าใจเข้าใจคนละเรื่องกันอ่ะ เออเว้ย ก็คือวันนั้นอ่ะ ขำกันยกแก๊งเลยอ่ะ คิดดู
เออ ทำไปได้
เฮ้ยกราฟิกมึง มึงเด้งแล้ว มึงเด้งแล้ว
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว กูเข้าใหม่แป๊บ
คือวันนั้นอ่ะ หัวเราะกันมากเลย
กูว่าไม่หัวเราะแหละกูว่ากูว่าฝรั่งน่าจะโดนตีนพระ
ก็คือเป็นพระเป็นเจ้าต้องสำรวมนะ เออ พอพูดถึงเรื่องนี้ ได้ก็คิดถึงไอ้นี่ว่ะ มีเรื่องหนึ่ง
อะไร
ก็คือวันหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องให้ฟัง วันหนึ่งมันมี มันมีโจรคนหนึ่งไปเจออาแปะเว้ย อาแปะยืนตกเบ็ดอยู่ อยู่ อยู่ข้างหนองหานอ่ะ อยู่ข้างหนองน้ำ
เออ
เออ วันนั้น วันนั้นโจร โจรมันไปปล้น โจรบอกว่า เฮ้ย แปะ วางลง วางลง มึงหมอบลงไป มึงหมอบลงไป แปะก็หมอบด้วยความ
ไม่
ด้วย ด้วยความที่ว่าโจรถือมีด ถือมีดมาด้วย ก็เลย เออ ยอมยอมพ่อแปะ พ่อแปะก็ไม่มีอะไร
โจรนักโจรนักเลงชิบหายไอ้สัส
ก็คือวันนั้นอ่ะ
อ่าอ่า
แกก็เลยหมอบลงไป เออ พอหมอบลงไปแล้ว ไอ้โจรถามว่า เฮ้ย แปะ มึงมีอะไรในตัวบ้างวะ
อ่าอ่า
แปะเลยตอบเต็มปากเลยว่า ไม่มีเว้ย ก็คือสำเนียงแปะกวนตีนนะรู้จักไหม
เออเออ
ก็คือวันนั้นอ่ะ
ก็แบบแบบว่าว่าไม่มีอะไรเว้ยเหรอ
ใช่ ก็คือแบบว่าไม่มีอะไรเลยเนี่ย
เนาะ
แบบเนี้ย
เออไม่มีอะไรเลย
ก็คือ ก็คือ ไอ้โจรคนนั้นเว้ย อารมณ์ร้อน เฮ้ยแปะมึงตอบงี้กูได้ไงที่จะตบ
เออเออ
เกรียน ไป
เอา
ยินแต่เสียง
แปะตะเกียนเหรอ
แปะ ตบเกรียนแตก
แปะตะเกียนเหรอ
ตบ ใช่ ไม่ไม่แปะเกรียนอยู่แล้ว
อ๋อ
มึงเพิ่งรู้ไงว่าแปะเกรียน
โอ้ยกูเพิ่งรู้ไอ้สัส
ก็คือวันนั้นเว้ย ก็คือ
ชวนมาดิชวนมาดิ
หลัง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 จากที่ไอ้โจรตบเกรียนอะ ไอ้โจรตบเกรียนไปคือ พอหลังจากมันตบเกรียนมัน มันคิดอะไรดีๆเว้ย ก็คือก่อนหน้านั้นมันไปดูสารคดีหนึ่งมา
สารคดี
ขอไม่เอ่ยสารคดี โอเคนะงั้น เป็น ชายกับหญิงโอเค
อ๋อกูรู้แล้วต้องต้องต้องอันนั้นต้องอันนั้นมึงจำได้ไหม
เออ จุดจุดจุดไว้
just อย่างนะ just
Jespo Jespo yeah yes it's Jespo ก็คือวันนั้น
just ไอ้สัส just for
วัน วันนั้นวันนั้นโจรมันดู Jespo มา Jespo ต้องเราต้องใช้สำเนียงที่ถูกต้อง
โอ้ just
Jespo
just for
Jespo
คุณผู้ชมคุณผู้ชมลองไปคิดดูครับ
Jespo ก็คือ
just for นี่คืออะไร
Jespo เดี๋ยวผมจะสะกดให้ฟังนะครับก็คือ Jespo
ดัง
Jespo J I Z B O Jespo ก็ คือเป็นเป็นสารสารคดีสารคดีหนึ่ง
just for สารคดีประมาณห้านาทีนะผม
อืมก็ประมาณก็แล้วแต่ก็แล้วแต่อารมณ์คนถ่ายอ่ะ
อ๋อก็แล้วแต่บางคนเขาก็รีไปครับผม
อืม ใช่บางคนเขาก็รีก็คือวันนั้นไอ้โจรมันดูสารคดีเจสโปมา ก็คือ มันคิดอะไรดีๆออกตอนไปจี้แปะ แปะ
รีแปะ
แปะก็เงียบนะแปะก็ไม่พูดอะไรเลยนะโดนจี้อยู่คือมีจี้คอไว้อยู่วันนั้นอ่ะ
เออ
ก็คือแปะก็คือแปะวันนั้นอ่ะแปะ แปะแปะอยู่เฉยๆอ่ะ
เออเออ
เออ เหมือนแบบเหมือนเราเอาไปแปะไว้ในข้างฝาผนังอ่ะ
อ๋อแปะ แปะอะไรเฮียคนละแปะแล้ว
เอาเหรอเออช่างมันก็คือวันนั้นอ่ะมัน ไอ้โจรนั่นเว้ย มันสงสัยคิดอะไรดีๆออก มันบอกให้แปะยืนตรงแปะ ยืนตรงนี้
ครับผม
อ่ะแปะก็ยืนตรงวันนั้นวันนั้นแปะก็ยืนตรง โจรบอก
เหตุการณ์เออเลยมึง
โจรบอกเฮ้ยแปะ มึงถอดกางเกงมึงดิ มึงถอดกางเกงมึงดิ มึงถอดให้เหลือแต่ จุดๆๆนะสามตัวคอควายบอแบนยอยักษ์นะ นะ <laughs> ก็คือวันนั้นน่ะ แปะ
อันนี้สะกดใหม่
ฮะไม่เอาไม่เอารายการนี้คนดูเยอะ
โอ้หาสระไม่ได้
ใช่ใช่มาหาสาระจากรายการนี้ไม่ได้ขอขอย้ำอีกที จะย้ำกี่ทีเดี๋ยวก็จะย้ำอีกนะ
เออเอาที่มึงสบายใจ
เดี๋ยวก็จะลืมอีก ก็คือวันนั้นน่ะโจรบอกแปะถอดเกงดิ คือวันนั้นแปะถอดเกงลงถอดลงหมดเลยนะ
เออ
เหลือแต่
หมวยกับรอยยิ้ม
นั่นแหละก็คือ
แม่งไอสัตว์รวยเลยใช่ไหมอาแปะ
ใช่ แปะรวยเลย เออ
รวยเลยรวยอะไรวะ
รวยแต่เขือ
โอ้
ก็คือวันนั้นน่ะ
กูนี่มี
โจรคิดอะไรดีๆออกมันเห็นของแปะ ของแปะ
อ่า
ของของแปะเล็กนิดเดียว ถ้าเทียบกับของผมนะ
อ่า
ของแปะ ของแปะประมาณ เก้านิ้วได้อะวันนั้นน่ะ
อ๋อ
คือเล็กนิดเดียวถ้าเทียบกับของผม
ของมึงนี่ใหญ่ขนาดนั้นเชีย
โอ้ย เล็กนิดเดียวถ้าเทียบกับของผม
อ๋อเล็กโอ้โหแสงมันใหญ่เนี่ย
ใช่ ก็คือ
โอ้กูไม่เข้าใจมุกมึงไอ้สัส
ก็คือแปะอ่ะ มันเล็กนิดเดียว
อ๋อ
เออ มันเล็กนิดเดียว เล็กไม่เท่าของผม
อ่าอ่า อ่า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 
เฮ้ย ไม่ใช่สิ แปะมันต้องไอ้นี่
เฮ้ย
แปะอ่ะเล็กนิดเดียว
เพื่อน
แปะเก้านิ้วเอง
เพื่อนฟัง
ผมไม่ใหญ่กว่าแปะ
อ๋อ
เออ เข้าใจยัง พูดผิดพูดมาเดี๋ยวผมเล็กเอง
แปะ
จริงๆไม่เล็กนะครับ
แปะเก้า แปะเก้า
แต่ว่าผมไม่ใช่ตำนานช่างแอร์หรอก
มันตำนานช่างแอร์
<laughs> ผม
โอ้ไอ้สัสไอ้นี่จัสโปกันแล้วจัสโป
ช่างแอร์ครับ เล็กไหม <gasps> ผมไม่เล็กนะครับ คืออ่ามาต่อแปะดีกว่า พูดเล็กใหญ่อะไร
เออ
เล็กใหญ่ไม่สำคัญอยู่ที่แรงดันและลีลา
เออ เออใหญ่ไม่ใหญ่แล้วแค่สองเซนนะ
<laughs> โธ่ พูดยังเคยเห็น ก็คือวันนั้นเว้ย ไอ้โจรมัน มันบอกให้แปะอะถอด แปะก็ถอด ถอด แปะอะถอดจนรวย รวย รวยแต่เขือวันนั้นอะ
รวย รวยรวยแต่เขือเหลือเหลือเหลือ
เออ ก็คือสงสัยโจรมันคิดสนุกเว้ย มันดูสารคดีเจสโปมา
มันเจ็ส
ก็คือวันนั้นอะ
อะไรเจสโป
มันดู มันดูแล้ว เฮ้ย แปะ มึงเอามือลงไปจับ ไอ้นั่นนี้ ไอ้จับ ไปจับเก้านิ้วมึงนี้ แปะบอก
เก้านิ้ว
เอ้ยไม่ใช่ โจร โจรบอก โจรบอกไปจับ ไปจับเก้านิ้วมึงนี้ ด้วย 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 ด้วยความที่แปะ ด้วยความที่แปะกลัว ก็คือวันนั้นก็คือลง ลงไปจับ ไปจับของแปะ แปะก็เลยจับคำคำมา มันชี้หน้าโจรเฉยเว้ย มันชี้หน้าโจรเฉยเว้ย
กินแล้ว
ไอ้ ไอ้รวยอ่ะ มันชี้หน้าโจร ก็คือวันนั้นน่ะ โจรสงสัยคิด คิดสนุก แปะ จับปลาย จับปลาย มือ สองมืออ่ะ แล้วแต่ถนัด จับปลาย แล้วให้ แล้วให้สไลด์ขึ้น สไลด์ลง คิดดูนะ ด้วยความที่เป็นคนแก่ ก็ แปะ ก็แปะคนนั้นก็ประมาณ อายุก็ราวๆประมาณ อายุ อายุเหรอ น่าจะประมาณ เท่าไหร่วะ ประมาณหกสิบกว่าๆได้อะ ก็คือด้วยความที่แปะแก่แล้วนะ ก็เลยไอ้โจรก็คิดว่าเออ ของแปะไม่มีประสิทธิภาพแล้ว ก็วันนั้นเว้ย โจรบอกให้สไลด์ขึ้นสไลด์ลงสิบที ของแปะเนี่ย สิบทีทีแรก แปะบอกไม่เป็นไร โจรสั่งหยุดก็หยุด ก็คือตอนนั้นโจรมันสั่งหยุดเว้ย เอาแปะหยุด ครบสิบทีแล้วใช่ไหมหยุด คราวนี้โจรบอก เอาเอาอีกยี่สิบที เอาอีกยี่สิบที ก็คือวันนั้น ก็คือ ไอ้โจรถามอีก แปะ ครบยี่สิบทียัง ครบแล้ว ครบแล้ว แปะบอก แปะบอกว่าครบแล้ว แปะบอกว่าครบแล้วก็คือไอ้ ไอ้โจร ไอ้โจรคราวนี้โจรบอก เฮ้ยแปะ
ครับผม
หยุดดิ ไอ้แปะไอ้โจรบอก
ครับ
แปะมึงหยุดดิ
ครับแค่นี้ก่อนเด้อ
ก็คือวันนั้นน่ะ เฮ้ย แปะมึงหยุดดิ แปะบอก รู้ไง แปะบอกไง
ไงพี่จบยัง
รู้ไง ฮะ ยังยังยัง
จบยัง
ยังไม่จบเลยกำลังเข้าตอนสำคัญ
ถึงไหนแล้ววะ
ก็คือตอนนั้นน่ะ แปะ แปะมันทำครบยี่สิบครั้งด้วยใช่ไหม
เออ
ใช่ ก็ ก็คือแปะทำครบยี่สิบครั้งแล้ว ก็คือไอ้โจรบอกให้เฮ้ย
อ่า
แปะ มึงจะเกินเลยแล้วนะ มึงทำทำไมยี่สิบเอ็ดครั้งอ่ะ เกินกูแล้ว ไอ้โจรเลยบอกให้หยุด แปะพูดขึ้นทันใดเลย ข้ายอมตายดีกว่ายอมหยุด พูดหลังจากนั้นละเว้ย
เฮ้ยแปะ แปะเป็นไรวะ
พุ่งกระจายเลย
โอ้โห
คิดว่าอะไรพุ่งกระจาย
น้ำ น้ำแตกแล้ว
น้ำแตกแล้ว น้ำแตกแล้ว <laughs> ก็คือวันนั้นน่ะ แปะก็
ไอ้เหี้ย
แปะก็นอน แปะ แปะก็นอนสไลด์นอนอยู่ข้างหนองน้ำแหละ
โอ้สไลด์นอน
ส่วน ส่วนไอ้โจรนั้นพูด แม่ง อยู่กับแปะแม่งเสียเวลาชิบหายเลย ก็คือวันนั้นไอ้โจรหัวร้อนกลับบ้านมาแล้ว
คุณผู้ชมครับผมจะพูดอะไรฟัง
อะไรครับ
เอ่อนี่คือเรื่องของการติดลมบน
ใช่ครับ เออ เราจะไปทำที่ไหนก็ได้ ทำทุกที่ก็ได้ แต่ว่า
เราไม่ได้ทำให้ใครเสียหายครับผม
ใช่ เราทำอะไร คิดอะไร การกระทำของเราอ่ะ ไม่มีใครว่า ขอแค่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็พอแล้ว
อ่ามึงรีบเข้าเกมเถอะกูอยากเล่นแล้วตอนเนี้ย
ครับ อ่ะ เอาเหรอ
เออ
โอเคโอเค
กูรอนานแล้ว
เอา ลืมไปเลยว่าถ่ายคลิปอยู่ เออ โทษ
โอ้ย
เออโทษทีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพาไปเกียนกันอีกสักรอบแล้วก็จะจบคลิปนี้นะครับ
ขอให้มึงเกลียดจริงเถอะ
เออน่ะ รอบนี้อ่ะ ลงอ่ะ ปลายบาน ปลายบานเว้ย
ครับเข้มเข้มเข้ม
เออ มาเข้มกันนะครับท่านผู้ชม
เข้มเดี๋ยวผมจะ King of the Kill ให้ดูครับชื่อเกมมา
ใช่
King of the Kill ไปคิงให้ดูครับวันนี้ถ้าผมเป็นได้นะ ถ้าไม่โกหก
เดี๋ยว เสียเวลาเดี๋ยวจะเสียเวลาคุณผู้ชมเดี๋ยวตัดไปดูตอนต่อไปเลย